สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทายดวงชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก และก็เดือนแห่งตรุษจีนด้วยนะคะ ก็เป็นปีใหม่ของชาวจีน แล้วก็ยังมีวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชาด้วย ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง แล้วก็ทำบุญไหว้เจ้านะคะ ชาวราศีพฤษภธาตุดินก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ราศีพฤษภนี้ก็จะเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นอดทนในเป้าหมายที่ตั้งขึ้นมา ชนิดที่ไม่มีใครจะมาทำลายอุดมการณ์ลงได้ง่ายๆ ในขณะเดียวกันก็จะเป็นคนที่สนุกสนาน ชอบบันเทิง ชอบ entertain ส่วนใหญ่เพื่อนฝูงก็มักจะรักใคร่นะคะ แล้วก็มาคอยพึ่งพาชาวพฤษภอยู่บ่อยๆ ก็จับไพ่2กลุ่มนะคะ 20 ใบ มีเหมือนกัน1คู่ก็เป็น Wheel of Fortune กลับหัว ก็จะขอโฟกัสในเรื่องการลงทุนพวกเงินลงทุน แล้วก็อาจจะหมายถึงรายได้จากเงินมรดก จากที่ดินหรือว่าจากพวกหุ้นหรือว่าพวกสลากต่างๆนะคะ รวมไปถึงเกี่ยวกับทางด้านการขอเงินกู้ด้วย Wheel of Fortune นี่ก็เป็นวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ก็จะดีหรือไม่ดีก็จะต้องดูไพ่ที่เปิดขึ้นมาทั้งหมดด้วยค่ะ มาดูที่ตัวตนในเดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ Justice กลับหัว ท่านก็จะเริ่มควบคุมค่าใช้จ่ายให้ลงตัวนะคะ มีการจ่ายบัตรเครดิตหรือว่าการผ่อนทรัพย์สินต่างๆ ผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วก็เดือนนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วยนะคะ คือสังเกตสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ในเดือนนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง ไพ่สรุปท่านได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บออมเงินได้มากขึ้น ส่วนมีไพ่ข้างเคียงก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานก็อาจจะวุ่นวายขัดแย้ง เราก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นที่ต่างกันออกไป ทั้งของลูกน้องเราหรือเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ในเดือนนี้ ด้านการงานการเรียนแล้วก็ชีวิตของชาวพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ด้านการงานก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้ง คืออาจจะการระดมความคิดอาจจะมีหลายความคิดเห็นนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ลงตัว คืออาจจะพูดคุยกันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ ส่วนผู้ที่กำลังจะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนงานก็จะต้องรอไปหน่อยนะคะ การลงทุนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องที่พักอาศัยหรือว่าที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงานหรือว่าที่พักอาศัย คู่ค้าคู่สัญญาก็อาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ การเงินโชคลาภนะคะ การเงินก็นิ่งมาสักพักใหญ่เลยนะคะ ก็บางคนก็อาจจะหมุนเงินจนเหนื่อย บางคนก็จะสามารถมีอาชีพที่สองเพื่อเพิ่มรายได้ ถ้าเป็นงานประจำที่มีรายได้ปกติก็อาจจะค่อนข้างตึง ทำให้ท่านต้องประหยัด มีการใช้เงินพวกบัตรเครดิตนะคะแล้วก็เสียเงินพวกเงินค่าปรับ ค่าซ่อมรถหรือว่าซื้อรถนะคะมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับของตกแต่งต่างๆค่าซ่อมด้วยรวมถึงค่าซ่อมด้วยนะคะ ก็ในขณะเดียวกันเดือนนี้ก็จะมีโชคนะคะที่เข้ามาโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ทันตั้งตัวก็ถือเป็นโชคดีนะคะอาจจะเป็นเกิด เป็นโชคจากเงินเก่าเงินมรดก เงินจากที่ดินหรือบางคนก็อาจจะมีโชคจากรถ หรือว่าได้รับรางวัลต่างๆ พวกเสี่ยงโชคสลากต่างๆรวมถึงเงินปันผลเงินจากการลงทุน เงินจากหุ้น ก็เป็นไปได้นะคะว่าในเดือนนี้ช่วงแรกๆอาจจะเงินอาจจะตึงๆแล้วก็ ปลายๆหรือกลางๆเดือนก็อาจจะมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามานะคะ ครอบครัวความรักก็เดือนนี้ชาวพฤษภก็จะได้พบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ คือก็มีการพบรักกันโดยที่เราก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ หรือว่าชาวพฤษภบางคนก็อาจจะบางคนนะคะอาจจะต้องไปพบรักในลักษณะที่ว่าเราอาจจะไปเป็นมือที่สาม โดยที่ว่าไม่รู้ตัวนะคะ หรือว่าบางคนตัวเราเองเนี่ยเรามีคู่อยู่แล้วอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจอีก แล้วก็ให้ระวังเรื่องการโดนหลอกลวงด้วยนะคะ คือบางทีเราคิดว่าเขาโสดแต่ว่าเขาอาจจะไม่โสดก็ได้หรือเราคิดว่าเขาดีจริงใจ แต่อาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้นะคะต้องสังเกตบ้างนะคะ คนโสดบางคนก็จะสมหวังในเรื่องความรักนะคะก็จะได้อยู่ด้วยกันแบบวิวาเหาะคือบางรายผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วย บางรายก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันนะคะก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้แต่งงานนะคะ ปัญหาก็แค่ระวังการหลอกลวงนะคะซึ่งอาจจะทำให้เดือดร้อนแล้วก็เสียทรัพย์แล้วก็เรื่องมือที่สามแล้วก็เรื่องการนอกใจ ส่วนการที่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันโดยที่ว่าไม่ได้ผ่านพิธีอะไรนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสอะไรนะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งคนโสดบางคนคนที่ยังโสดยังไม่มีแฟนก็อาจจะ ห่างเหินบ้านครอบครัวไปบ้างนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะก็อาจจะ บางคนอาจจะกลับบ้านเดือนละครั้งหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบเพื่อนเก่าหรือว่ากลับไปยังสถานที่เก่าๆ คืออาจจะเป็นโรงเรียนเก่าไม่ใช่หมายถึงสถานที่เก่าร้าง อาจจะเป็นที่ที่ว่าเราเคยเรียนหรือว่าเป็นสถานที่ที่ว่าเราเคยทำงาน ด้านสุขภาพก็ ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะ ในเดือนนี้คือโรคบางอย่างนี่เป็นแต่ว่ายังไม่ปรากฏอาการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางท่านนะคะ ถ้ามีการสังเกตผิดปกติเล็กน้อยก็ ไปหาหมอดีกว่า และอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดด้วยนะคะ ก็ไปที่ไหนก็จะต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะคะ สรุปแม้จะเหนื่อยแล้วก็งานยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามีโชค มีลาภ มีเงินเข้ามา บางท่านก็อาจจะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้ไปทำบุญไปไหว้เจ้า หรือว่าสร้างบุญบารมีกันนะคะ บางคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับพวกคนทรงเจ้าหรือว่าเรื่องเร้นลับ ท่านอาจจะได้รับของขวัญที่สวยๆงามๆที่ถูกใจ แล้วก็ มีรับท่านก็จะต้องมีจ่ายแบ่งปันออกไปด้วย ให้ระวังคนที่ไม่ดีจะเข้ามาหลอกลวงนะคะ แล้วก็ความหลงผิดต่างๆ คือเราอาจจะทำเรื่องที่ผิดพลาดออกไปโดยที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ระวังอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรเครดิต อาจจะลืมจ่ายหรือพวกคดีความ พวกเอกสารต่างๆ แล้วก็ระวังเรื่องรถเสีย ก็จบแล้วนะคะ เดือนนี้ก็ขอบคุณที่กรุณารับฟังคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณมีองค์ด้วยค่ะ หวังว่าชาวพฤษภทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็โชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง ทั้งวันวาเลนไทน์แบบฝรั่ง วันตรุษจีนแบบชาวจีน แล้วก็วันมาฆบูชา ของชาวพุทธ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ